Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.Morgan ก็มาแนะนำ การเล่นกีตาร์อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการเล่นโซโล่ในสเกลนั่นเอง ซึ่งหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะสเกลที่เรามีไว้ทำไม แล้วเราไปใช้ประโยชน์มันยังไงอ่ะมาดู ผมให้ลองฝึกง่ายๆนะ เล่นโซโล่ในสเกล C เราคงคุ้นเคยนะ โดเรมีฟาซอลลาทีโด ไล่กันทุกวันแต่ไม่รู้จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไง ผมยกตัวอย่างว่าถ้าคุณเล่นคีย์ C นะครับ คอร์ด C ทั้งหลายเนี่ย แล้วก็เวลาโซโล่ก็ไล่สเกล C ธรรมดานี่แหละ แต่ลองนำไอเดียไปใช้ดูสมมุติว่า เราไม่ไล่แค่นี้ใช่ไหมเราใส่เทคนิคเข้าไปได้ไหม นี่เป็น C ทั้งนั้นนะ ไอ้ที่เราเล่นๆเนี่ยมันไม่ได้ออกไปจากสเกล C เลยนะครับ โน้ตแค่นี้โดเรมีฟาซอลลาทีโด โดเรมีฟาซอลลาทีโดอ่ะ แต่ทีนี้เวลาเราจะโซโล่เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปในนี้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะโซโล่แบบไหน คิดคำพูดครับ คิดว่าคุณจะพูดว่าอะไร สมมติว่าเพลงมันมาตึงตึงตึงเราก็คิดเลยว่าเราจะพูดว่าอะไร คุณนึกอารมณ์เพลงนั้นให้ได้ว่าเพลงนี้มันน่าจะเป็นการ ท่องเที่ยว ชิลๆบรรยากาศสบายๆคุณก็เลือกไปจังหวะปึ๊บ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  อะไรก็ว่าไปครับมันอยู่ที่จินตนาการ ฉะนั้น การโซโล่ก็คือคำพูดนะครับ สร้างประโยคขึ้นมา หรือเราเรียกว่าวรรคตอนที่เราอยากจะพูด สวัสดีครับ ไปไหนมาครับทานข้าวหรือยังสบายดีไหม การโซโล่ที่ดีมันต้อง เขาเรียกไงดีล่ะมันจับเป็นวรรคเป็นตอนได้อะเวลาเราเล่นนะฮะถ้าเกิดมัน โอ้โหวุ่นวายไปหมดบางทีมันก็ต้องแยกช่วงเวลานะบางทีมันต้องเริ่มจากเกริ่นนำมาแล้วก็ค่อย เต็มที่แล้วค่อยๆผ่อนคลายนะครับฉะนั้นการเล่นก็เหมือนกันก็เริ่มต้นจากการพูดง่ายๆ อะไรประมาณนี้นะครับการสร้างสรรค์เนี่ยมันอยู่ที่ไอเดียของเราว่า ก็อยู่ในสเกล C นี่แหละนะครับแต่ทีนี้มันอยู่ที่ว่าลูกเล่นที่คุณมีคุณจะมาใช้มันตอนไหนละเช่น sweep บ้าง arpeggio บ้างอะไรเงี้ยนะครับที่เราฝึกมา hammer on pull off จะมาใช้มันยังไงก็ใช้ตอนนี้เลย เหมือนที่เราไปเรียนหนังสือกันมาแล้วคุณใช้มันยังไงล่ะก็งัดมันตอนที่มาทำงานจริงนี่แหละนะครับ งัดออกมาเลยนะครับแล้วก็ นำเขาเรียกว่ามาเรียงร้อยให้มันสวยงามอ่ะไม่ใช่ว่ามีความรู้เท่าไหร่ก็จัดเต็มมา ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ฉะนั้นพยายาม เลือกจุดเด่นๆของวรรคตอนนั้นมา อะไรอย่างนี้นะครับก็ไปเลือกวรรคตอนของคุณมาทีนี้เวลาการทำโซโล่การทำลูกเล่นพวกนี้มันอยู่ที่ไอเดีย ฟังคนอื่นมากก็จะเหมือนคนอื่นมากนะ <laughs> เป็นเรื่องปกติถ้าไม่ฟังเลยก็อาจจะไม่มีไอเดียฉะนั้นฟังได้ไม่ได้แปลกอะไรแต่ว่าทำอย่างไรจะได้เป็นตัวเรานั่นเองนะครับไปลองฝึกดูนะฮะสเกลธรรมดานี่แหละ วันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย